เนาะครับค่ำคืนนี้เราจะได้เจอกับ
ข้างในครับผม
นักร้องผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ
นักร้องผู้ยิ่งใหญ่ครับ
อ๋อหนุ่มหนุมานครับ
เออเอ่อเออ
นี หนุ่มหนุมาน
ครับผม
ผมนี่หนุ่ม
หนุ่มหนุมานกับใครครับเนี่ย
ฮะ
หนุ่มทศกัณฐ์
หนุ่มทศกัณฐ์นี่
เนอะ
เป็นไงขึ้นมาบนดอยเป็นไงบ้างสาภาพซะหน่อย
สารภาพซะหน่อยก็
สารภาพเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีครับข้างล่างเนี่ยน่าจะมาสัก40 องศา
มาที่นี่ถึงที่
พอขึ้นมาแป๊บเดียว
ครับ
เหลือเท่าไหร่นะ29ได้ไหม29 องศาได้ไหม
วันนี้กินข้าวไหม
อะไรนะฮะ
อยากกินข้าวไหม
โอ้ยเขาโอ้ยผมชอบนี่เขาเบอร์เขาเบอร์
เขาเบิร์ดโอ้เต็มที่เลย
มีไหมเนี่ย
นี่ปลากระป๋องไข่แล้วลงท้องเนี่ยเป็นข้าวเบิร์ดเลย
ไหนไหนเขาเบอร์ เลยฮะอ๋อเป็นผสมกันเพื่อเป็นข้าวเบอร์เลย
ครับ อันนี้มึงอะพัดดีเวนนอเวจอ หนุ่มหนุมานเนี่ยบริษัทวีว่า cover เมื่อกี้เสร็จโลโซมึงอะโพสิคัมภีร์
ครับ
เนาะเทสเซโพสิคัมภีร์หน่อยครับ
ครับ สวัสดีพี่ๆครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
โลโซโลโซ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
วุ้นแน่นอนหมดเลย
แน่นอนแน่นอน
มาถึงนี่ได้เมียกี่คนละ
อะไรนะ
ได้เมียกี่คนแล้วครับ
โอ้ยยังไม่ทันได้อะไรเลย
ฮะ
ยัง
โอ้
จะรีบไปทำไมอ่ะ
ผมอยู่บนดอยผมไม่ใช่ธรรมดานะ
เหรอฮะ
ผมก็กินข้าวเหมือน
เหรอ
ทุกคนนะ
เมื่อกี้กันนะพี่แบงค์เหรอพี่แบงค์เขาบอกโอ้โหเขานี่เป็นคนแบบเขาอยากขี้เหร่มากเลยพี่แบงค์ รู้จักพี่แบงค์นะฮะรู้จักพี่แบงค์ไหมรู้จักแบงค์ไหม
รู้จักครับ
เออเขาบอกว่าเขาไม่อยากหล่อแล้วเขาอยากขี้เหร่มากเลย
หนุ่ม ที่หนุ่มหนุมานต้องฝืนร้องเพลงของผมนะ
ใช่อยากขี้เหร่แล้ว
เพลงอะไรครับ
เก็บกลับมานะล้อลิงเนี่ยเพลงนี้ดังนะดังมากเลยของบุญดอยน่ะ
เออแต่เพลงนี้ดัง ดัง
เลยฮะ
รักฉันฮักเมียเก่าเขา
รักเมียเก่าเขา
เมียเก่าเข้าในมาสวกแต่นาสัวว่าบ่แย่อาญาสายอย่าง มาตื่นคือมาแต่9 โมงนะ10 โมง
โอ้แสดงว่า
บ่ลาถวยล้างจานงานถูกสิ่งถูกอย่างเนี่ยมาโต๊ะที่พี่คนเดีย้ว
โอ แสดงว่าดังจริงนะเนี่ยพอเพลงนี้ขึ้นมาปุ๊บข้างหลังเขากรี๊ดกราดเลย
ดังครับ ครับ ถ้าเราพงดีๆนี่ดังเราพงไม่ดีนี่
ดังจริงดังจริง ครับ อ๋อ ลำโพงดีก็ดังถ้าลำโพงไม่ดีก็ไม่ดัง
แล้ว ยินดีต้อนรับ
ครับครับ
สู่บนดอยอำเภอแม่แจ่มนะครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับและเป็นเกียรติมากเลยครับเป็นเกียรติมาก
มีประการใดผิดพลาดประการใด
ยังเบิร์ดอย่าเพิ่ง
ขอไม่ขอโทษขอโทษตัวเองเนอะ
ครับผมครับผม
ครับ
มีตัวเนอร์ด้วยเหรอ
อยาก กินอย่างที่บอกเนอะ
ครับผม
เนาะ เรามีน้ำบริการให้ฟรีด้วย
โอ้น้ำเปล่าใช่ไหม
ครับน้ำเปล่าครับนี่หนุ่มหนุมานเนาะมึงกับพัดดีอ่ะอีอ๋อ
ครับครับพี่หนุ่ม
ที่เล่นที่เกิดทีวีเนาะ เนาะ
ครับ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 
เชิญเชิญครับ
ครับครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับตบเลยตบเลย
สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีพี่ครับ โอ้ครับผมครับผมสวัสดีครับ แล้วทำไม